Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก อี พี หนึ่ง ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด เปิดซีนมา อี พี หนึ่ง ก็ทำเอาทุกคนใจเต้นรัว เมื่อเจมส์ เพรสคอต หรือคุณเอริส บอสหนุ่มที่ได้ฉายแววความหล่อและความร้ายรักแบบไม่พัก ด้วยการนัดทานข้าวมื้อพิเศษกับแซค ณัฐภัทร งานนี้สุดท้ายคนที่หิ้วปีกบอสหนุ่มกลับบ้านก็คงหนีไม่พ้นกาดพลอยสุภา หรือปัถย์ที่ดูแลบอสคนนี้เป็นอย่างดี งานนี้เลขาหนุ่มเจอลูกอ้อนของบอสเข้าไป หัวใจเขาจะเต้นรัวแค่ไหน มีภาพมาให้ได้ชมกันค่ะ ซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่เอริสที่รับบทโดยหนุ่มเจมส์ได้นัดเจอกับคิมหัน รับบทโดยแซค ส่วนปัถย์ซึ่งรับบทโดยกาดที่ต้องทำหน้าที่เป็นเลขารับส่งเอริส ในขณะที่ปัถย์กำลังขอตัวกลับ ก็ดันไปชนเข้ากับกองหนังสือกองหนึ่ง ซึ่งกองนั้นมีความลับของรักครั้งเก่าเอริสซ่อนอยู่ เอริสรู้สึกนอยเป็นอย่างหนัก จึงโทรชวนคิมหันให้ออกมาจิบไวน์เป็นเพื่อนอีกรอบส่วนปัถย์ก็ไปหลับรอในรถ จนคิมหันต้องหิ้วปีกเอริสมาในสภาพที่เมาแอ ปัถย์จึงพาเอริสไปส่งที่บ้าน และเอริสก็ฉวยโอกาสโอบปัถย์อ้อนไม่อยากจะให้กลับ จังหวะนั้นเอง ทั้งคู่ก็ได้มองสบตากันอย่างมีนัยยะ พูดเลยว่าแค่ อี พี แรกนี่มันก็ช่างครบเครื่องถึงใจถึงอารมณ์อย่างบอกไม่ถูก โดยเฉพาะทุกคนจะได้เห็นความแพรวพราวของเอริส หรือว่าน้องเจมส์ที่มีสายตาพิฆาตสูงมากถึงมากที่สุด damage ก็แรงมากเช่นกัน เรียกว่าหล่อทุก movement คำนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะคุณผู้ชม แถมเปิดฉากมาก็มีฉาก end scene ที่เห็นกันแบบกรุบกริบของหนุ่มเจมส์และหนุ่มแซค เรียกน้ำย่อยความเผ็ดของบอสได้เป็นอย่างมาก งานนี้บทหนักตกไปอยู่ที่หนุ่มเจมส์ที่ต้องทำการบ้านหนักมากในทุกฉาก โดยเฉพาะฉากที่ต้องแจกโมเมนต์ความฟินกับเลขาปัถย์ เพราะถึงแม้ว่าทั้งคู่เขาจะผ่านการเวิร์กช็อปกันมาเป็นอย่างหนักหน่วงแล้ว แต่พอถึงเวลา on set เข้าจริงๆ ก็อดที่จะเขินกันไม่ได้ โดยเฉพาะช็อตที่ต้องกอด ที่ต้องมองตากัน ขนาดนักแสดงยังใจเต้นรัวแล้วนับประสาอะไรกับคนดูแบบเราๆกันล่ะคะ งานนี้พูดเลยว่าใจเต้นตึกตักไม่เป็นจังหวะอย่างแน่นอน งานนี้เมื่อปัถย์เจอลูกอ้อนของเอลิสเข้าไป เขาจะยอมใจอ่อนอยู่ต่อตามคำสั่งของบอสหรือไม่ ติดตามรับชมได้ในซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด รอเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และหากใครพลาดชมก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ วี ไอ ยู International Fandom หรือรับชมผ่านทางกากาโอลาลากันได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ